สวัสดีจ้า เพื่อนๆจ๋าอุ้ย <laughs> วันนี้ป้านุชก็มาหัดทำขนมเอ่อรังผึ้งนะคะทุกคน เออไม่รู้ว่าจะเป็นรังผึ้งไหมคะทุกคนขาเปิดดูก่อนเนาะว้าวฮอตโลหลันคำเย็นป่าเอ่อตอนนี้ก็ <laughs> มันร้อนทุกคนจ๋ามันร้อนเนาะนี่ป้านุชป้านุชเอ่อผสมแป้งเองอะไรเองนะคะ ทุกคนจ๋ามันเหมือนจะไหม้เนาะป้านุชก็ครั้งแรกไงทุกคนเออ มันร้อนมากทุกคนดูนะเออต้องเรียกแฟนมาช่วยนะทุกคนนี่ก็ว่า
Ja, det
อืมเมื่อกี้เปิดแล้วมันเหมือนจะไหม้เนาะทุกคนจ๋ามันร้อนมากเลยดูนะทิศนะโอ้ตอนนี้ใกล้จะสุกแล้วนะคะทุกคนดูนะคะ ตื่นเต้น <laughs> ทุกคน <laughs> ตื่นเต้นมากทุกคนได้ความนะคะทุกคน
ทุกคนคะ
ดูนะจ๊ะทุกคนจ๋าช่วยกันทำเนาะตากับยาย ครั้งแรกทุกคนดูนะเออหน้าตาจะออกมาแบบนี้เนาะดูนะคะทุกคนจ๋าเอออันนี้เบื้องที่สองนะคะทุกคนดูนะเดี๋ยวป้านุชจะทำอันนี้ที่สองอุ้ยไม่เคยทำเองเนาะทุกคนจ๋ามีแต่แฟนช่วยทำเนาะเดี๋ยวดูสิแป้งจะนิ่มนะโอ้ยดูนะคะทุกคนรู้นิ่มไม่นิ่มไม่รู้เนาะอืมเราดูตอนต่อไปอันนี้ครั้งที่สองนะคะทุกคนคะอืม <laughs> ครั้งแรกของเราเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะคะทุกคนครั้งแรกที่ป้านุชทำก็จะประมาณนี้นะ
Ja, check.
เป็นลิตรลิตรนี่นะทุกคนกระจายให้ อืมครั้งแรกครั้งแรก <laughs> ป้านุชป้านุชใส่ข้าวโพดด้วยนะคะทุกคนขาเออใส่ข้าวโพดไปด้วยเนาะเขาเรียกว่าขนมรังผึ้งนะทุกคน อืม ขนมรังผึ้งเนี่ยป้านุชต้องเอามาวางอย่างนี้นะทุกคน <laughs> ทานเองเนาะทุกคนใช้มือจับเลยนะทุกคนจ๋าอืมไม่ต้องอะไรมากเนาะทำเองกินเองนะทุกคน perfect นะ <laughs> ครั้งแรกที่ป้านุชผสมเนาะป้านุชยังไม่รู้สูตรว่าเขาใส่อะไรมั่งนะคะ ก็เลยเปิดเอ่อเปิด YouTube ดูเนาะเขาใส่ไข่เออใส่ไข่ใส่แป้งใส่น้ำตาลทรายเขาบอกว่าให้ใส่อ่ามะพร้าวด้วยนะคะทุกคนเออกะทิอ่ะป้านุชไม่ไม่ไม่ได้ใส่มะพร้าวเนาะทุกคนตัดออกไปนะอืมตัดออกไปเพื่อสุขภาพ ก็เลยใส่นมจืดนะคะทุกคนจ๋านมจืดเนาะใส่นมจืดไปนะ อืม ก็จะประมาณนี้แหละทุกคนเออหน้าตาออกมานะนี่ ก็สวยงามเลยนะทุกคนดูนะเอ้ยเด้เด้เด้สวยงามมากเลยใช้มือจับด้วยเออใช้มือจับด้วยนะทุกคนค่ะ เราเปิดดูอีกหน่อยนะ อุ้ยตอนแรกนะ ร้อนอะอ้าวอ้าวร้อนอีกแล้วทุกคนอุ้ย ทำไมมันร้อนนะเออเออเออควันออก ร้อนอะร้อนอะเออนี่ควันออกไปแล้วอีกหน่อยนะทุกคนจ๋าอีกหน่อยเนาะ อ๋อตอนนี้ก็กลัวไฟเหมือนกันนะทุกคน อืมกลัวไฟช็อตเอา นี่ สุกแล้วทุกคนดูนะ อืมนี่ไง นี่ สวยงามไหมทุกคนสวยงามเนาะ เออ ใส่แบบนี้นะทุกคนค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะเนาะ ใกล้จะหมดแล้วแหละป้านุชหัดทำไงทุกคนเออหัดทำ หัดทำไปเรื่อยๆนี่ นะทุกคนจ๋า แค่นี้อันแค่นี้พอทุกคน นี่ <laughs> เลอะเป็นป้าป้อน <laughs> ยายป้อนป้อนข้าวหลานเนี่ยทุกคนเลอะมากทุกคนเออ จะประมาณนี้เนาะ ทุกคนคะดูนะคะดูนะ <laughs> นี่ได้สามอันสี่อันข้างในป้านุช ทานไปหนึ่งอันนะคะ อืมอร่อยนะคะทุกคนสูตรป้านุชนะอืมมีอะไรบ้างอยากรู้ไหมเออ มีไข่หนึ่งฟอง แป้งสาลี อ่าสองถ้วยตวงถ้วยเล็กๆนะคะ ถ้วยอ่าร้อยกรัมอ่ะทุกคนอ่าแล้วก็มีน้ำตาลทรายอ่าเกลือนิดหน่อยเนาะ อืมแค่นั้นเองทุกคน เอออย่าลืมผงฟู เออแค่นั้นเอง อร่อยอร่อยนะคะทุกคนขาทำกินเองได้ แล้วทุกคน ไม่ต้องง้อฝรั่งแล้วไงทุกคนเปิดมาดู ล้นนะคะทุกคนจ๋าล้นมากล้นมากเออ ล้นมากเลยนี่ดูนะ <laughs> มันอันสุดท้ายไงทุกคนล้นมากเลย ล้นมาก อู้ อันสุดท้ายด้วยทุกคนค่ะ ติดอีกนิดนึง ป้านุชใส่อันยังใหญ่เลยทุกคนแป้งมันเหลือ เหลือสุดท้ายไง เลยใส่เยอะ อ่า ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนจ๋า บ๊ายบาย นี่นี่นี่ นี่ รักนะจุ๊บจุ๊บ อื้อหือ เหลืองมาก เหลืองแบบจะไหม้อะทุกคน ดูนะ
I dare you to fix me.